สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ ผู้นำของยุโรปนั้น เห็นพ้องนะครับที่จะสนับสนุนความจำเป็นทางการเงินให้กับยูเครนต่อไปในระยะ 2 ปีข้างหน้านะครับ แต่จะชะลอตัดสินใจ ปลดอายัดทรัพย์สินรัสเซียเพื่อนำเงินมาใช้สนับสนุนการป้องกันยูเครนหลังจากที่ เบลเยียม คัดค้านเรื่องนี้และก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกานั้นก็ไม่เห็นด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันนั้นมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวยืนยัน ว่า ตัวเองนั้น ยังพร้อม เจรจากับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แม้ว่าจะถูกสหรัฐนั้นคว่ำบาตรด้านน้ำมันเพิ่มเติมก็ตามนะครับ เรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังแต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องTHaUpdate กันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ การประชุมสุดยอดผู้นำสหภาพยุโรปหรือว่า EU ที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2568 นะครับได้ข้อสรุปหลังการเจรจาแบบ เรียกว่ามาราธอนกันเลยทีเดียว ได้มีการมอบหมายให้คณะกรรมาธิการยุโรปพิจารณาทางเลือกต่างๆเพื่อหาเงินทุนสนับสนุนยูเครนต่อไปอีก 2 ปีแต่ยังไม่ไฟเขียวแผนการใช้สินทรัพย์รัสเซีย 1.4 แสนล้านยูโรปล่อยกู้แก่ยูเครนนะครับเลื่อนการตัดสินใจเรื่องนี้ออกไป เนื่องจากว่ายังมีข้อโต้แย้ง และก็จะมีการประชุมกันอีกครั้งในเดือนธันวาคม นักการทูตกล่าวว่าเนื้อหาในแถลงการถือเป็นการก้าวที่จะนำไปสู่ข้อตกลงในอนาคตแต่ถูกลดทอนความหนักแน่นลงไปเนื่องจากว่าถูกคัดค้านอย่างหนักจากเบลเยียมที่สินทรัพย์ ธนาคารกลางของรัสเซียนั้นส่วนใหญ่ถูกอายัดเอาไว้ในยูโรเคลียร์ที่ประเทศเบลเยียมนั่นเอง ทางด้านอันโตนิโอคอสตาประธานสภายุโรปบอกว่าสหภาพยุโรปนั้นมุ่งมั่นเป็นหลักประกันความจำเป็นทางการเงินให้กับยูเครนในระยะ 2 ปีข้างหน้าแต่รัสเซียควรรับรู้ว่ายูเครนจะมีทรัพยากรการเงินที่จำเป็นเพื่อปกป้องตนเอง สหภาพยุโรปนั้นอายัดทรัพย์สินทางธนาคารกลางรัสเซียประมาณ 200,000 ล้านยูโรหลังจากที่รัสเซียยกทัพ เข้าบุกยูเครนเมื่อปี 2565 คณะกรรมาธิการสหภาพยุโรปซึ่งเป็นฝ่ายบริหารของสหภาพยุโรปนั้นเสนอนะครับให้นำสินทรัพย์เหล่านั้นมาปล่อยกู้แก่ยูเครนโดยเรียกว่าเป็นเงินกู้ชดเชย ทางด้านเออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปบอกว่ายุโรปนั้นเห็นพ้องกับเงินกู้ชดเชยแต่จะต้องหารือกันอีกมากถึงวิธีการ ที่จะให้ข้อเสนอซับซ้อนนี้มันเป็นไปได้ ทางด้านประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนซึ่งอยู่ในกรุงบรัสเซลส์ด้วย เพื่อขอรับการสนับสนุนแสดงความยินดีกับผลประชุมแต่ก่อนหน้านี้หวังว่าสหภาพยุโรปนั้นจะเห็นพ้องนำสินทรัพย์รัสเซียมาใช้อย่างรวดเร็วแต่อย่างน้อยก็ได้รับสัญญาณการสนับสนุนอย่างชัดเจนจากพันธมิตรยุโรป ทั้งนี้สินทรัพย์รัสเซียที่ถูกอายัดส่วนใหญ่ราว 1.4 แสนล้านยูโรอยู่ในยูโรเคลียร์สถาบันรับฝากหลักทรัพย์ชำระเงินและบริการทางการเงินในเบลเยียม นายกรัฐมนตรีบาร์ตเดเวเฟอร์ของเบลเยียมเรียกร้องหลายครั้งให้ประเทศสหภาพยุโรปทั้งหมดรับประกันว่าจะร่วมกันรับความเสี่ยงหากว่ารัสเซียนั้นฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายใหญ่โตมโหฬารและประเทศอื่นๆจะต้องปล่อยสินทรัพย์รัสเซียที่อายัดไว้ในประเทศของตนออกมาใช้ด้วยไม่เช่นนั้นเบลเยียมจะขัดขวางแผนการนี้ ทางด้านประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสยอมรับเช่นกันว่าแผนการนี้จุดคำถามข้อกฎหมายและการแบ่งรับความเสี่ยงแต่ยังมองว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในการสนับสนุนยูเครนในอีก2 ปีข้างหน้า ผลสรุปจากการประชุมสุดยอดที่ทุกประเทศเห็นพ้องยกเว้นฮังการีจึงไม่ได้เอ่ยโดยตรงถึงเงินกู้ชดเชยแต่ขอให้คณะกรรมาธิการสหภาพยุโรปเสนอทางเลือกการเงินช่วยเหลือสนับสนุนยูเครนให้เร็วที่สุดซึ่งนักการทูตยุโรปคนหนึ่งมองว่านั่นคือความสำเร็จอย่างมากแล้วอีกคนหนึ่งระบุว่าถ้อยคำประนีประนอมไม่ได้ปิดตายแต่ก็ไม่เร่งรีบสำหรับประเด็นอ่อนไหวเรื่องใช้สินทรัพย์รัสเซียในยูเครน ในขณะที่มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว ถึงเรื่องของการประชุมสุดยอดระหว่างปูตินกับทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐที่ถูกเลื่อนออกไปโดยบอกว่าข้อเสนอนี้ฝ่ายสหรัฐเป็นผู้เสนอขึ้นมาก่อนอย่างไรก็ดีมันคงจะเป็นความผิดพลาดสำหรับทั้งตนและประธานาธิบดีสหรัฐหากจะหารือเรื่องนี้โดยไม่ไตร่ตรองให้ดีและกลับมาประชุมครั้งนี้โดยไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่คาดหวังการประชุมนั้นอาจจะยังคงเกิดขึ้นในภายหลังซึ่งการเจรจาย่อมดีกว่าการเผชิญหน้าการโต้เถียงและการทำสงครามเราสนับสนุนการ สานต่อการเจรจาเสมอมานะครับ ในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินพูดถึงมาตรการการคว่ำบาตรของสหรัฐว่ามันไม่มีอะไรใหม่ แน่นอนมันร้ายแรงสำหรับเราและมันจะส่งผลกระทบบางอย่างแต่มันจะไม่ส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อความเป็นอยู่ทางด้านเศรษฐกิจของเราทั้งนี้การคว่ำบาตรดังกล่าวถือเป็นการกระทำที่ไม่เป็นมิตรและไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับสหรัฐมันดีขึ้นนะครับมันเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาบ้างแล้วรัสเซียและสหรัฐนั้นมีหลายพื้นที่ที่ยังสามารถร่วมมือกันได้หากว่าทางสหรัฐจะหันเหออกจากกลยุทธ์กดดันและมุ่งไปสู่การสนทนาที่จริงจัง กันในระยะยาว นอกจากนี้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้กล่าวถึงกรณีที่ยูเครนได้มีการร้องขอขีปนาวุธโทมาฮอคจากสหรัฐหลายครั้งว่าแม้ว่าสหรัฐจะยังไม่ยินยอมให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธแต่ข้อเท็จจริงที่ว่ายูเครนกำลังพยายามขออนุญาตใช้ขีปนาวุธนั้นถือเป็นความพยายามที่จะยกระดับสถานการณ์ซึ่งหากใช้อาวุธเหล่านั้นโจมตีดินแดนของรัสเซียการตอบโต้ก็จะรุนแรงขึ้นถึงขั้นล้นหลามเลยก็ว่าได้ให้พวกเขาไปลองคิดดู ขณะเดียวกันนั้นแคโรไลน์ เลวิสโฆษกทำเนียบขาวนะครับ ได้เปิดเผยกับสำนักข่าว CNN ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตัดสินใจประกาศมาตรการการคว่ำบาตรรัสเซียครั้งใหม่และยกเลิกการประชุมที่วางแผนเอาไว้ระหว่าง โดนัลด์ทรัมป์กับปูติน เนื่องจากเขาไม่เห็นว่าฝ่ายรัสเซียให้ความสนใจมากพอในการผลักดันสันติภาพในวันข้างหน้า ทั้งนี้โดนัลด์ทรัมป์ได้กล่าวนะครับว่าตนได้ยกเลิกการพบปะกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน เพราะตนไม่รู้สึกเหมือนว่าเราจะไปถึงจุดที่เราต้องไป ดังนั้นตนจึงยกเลิก แต่เราจะทำในอนาคต ซึ่งทางแคโรไลน์เลวิทได้กล่าวเสริมในจุดนี้ว่าการพบปะกันระหว่างผู้นำทั้งสองคนนี้ยังไม่ได้ถึงกับเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้โดยสิ้นเชิง ประธานาธิบดีและฝ่ายบริหารทั้งหมดหวังว่าสักวันหนึ่งจะสามารถเกิดขึ้นได้อีกครั้ง แต่เราต้องการให้แน่ใจว่าการประชุมครั้งนี้จะนำมาซึ่งผลลัพธ์เชิงบวกที่เป็นรูปธรรม และเป็นการใช้เวลาของประธานาธิบดีของทั้งสองฝ่ายอย่างคุ้มค่า นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับที่น่าสนใจทีเดียวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับระหว่างทางด้านสหรัฐกับทางด้านรัสเซียนะครับรวมถึงสหภาพยุโรปนะครับก่อนหน้านี้จะนำเงินของ รัสเซียนำสินทรัพย์ของรัสเซียนั้นมาใช้ล่าสุดนั้นก็ถอยนะครับเดี๋ยวเลื่อนไปประชุมอีกครั้งหนึ่งในเดือนธันวาคมเพราะว่าสหรัฐนั้นก็คัดค้านเบลเยียมนั้นก็คัดค้านฮังการีไม่เห็นด้วยมาตั้งแต่ต้นนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่ช่องTHaUpdateนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันเข้ามาแล้วท่านสามารถสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์นะครับเลขที่บัญชีก็ 169 342 5111 นะครับ 169 342 5111 หรือสนับสนุนด้วยการสมัครสมาชิกรายเดือนเพียงแค่เดือนละ100 บาท300 บาทหรือว่า600 บาทนะครับหรือท่านนั้นจะสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ซึ่ง วันนี้ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่องTHaUpdateในทุกๆข่าวในทุกๆวันครับ